ด่วนสะเทือนทั้งทวีปเอเชียเสียงกรีดร้องของแฟนบอลอาหรับดังลั่นจากขอบสนามไปจนถึงโลกโซเชียลไม่มีใครคาดคิดว่าในเอเชียนคัพครั้งนี้พวกเขาจะต้องเจอกับบอลอาเซียนที่โหดดุดันเร็วแรงและอันตรายถึงขนาดนี้เกมที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงด่านผ่านง่ายๆกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนทุกวินาทีตั้งแต่นกหวีดแรกดังขึ้นจังหวะปะทะแต่ละครั้งเหมือนสนามรบนักเตะอาเซียนวิ่งไม่มีหมดไล่ไม่มีถอยเข้าบอลไม่มีลังเลจนฝั่งอาหรับถึงกับออกอาการตกใจสายตาที่เคยเต็มไปด้วยความมั่นใจเริ่มเปลี่ยนเป็นความหวาดระแวงและสุดท้ายคือความโกลาหลที่ยากจะควบคุม สิ่งที่ทำให้เกมนี้ร้อนระอุยิ่งกว่าเดิมคือบทบาทของกรรมการจากเกาหลีใต้ที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในทุกแพลตฟอร์มการตัดสินที่เฉียบขาดดุดันและไม่เกรงใจชื่อชั้นทำให้เกมยิ่งเดือดขึ้นไปอีกทุกจังหวะปะทะถูกจับตามองอย่างเข้มงวดใบเหลืองใบแดงถูกควักออกมาอย่างไม่ลังเลนักเตะอาหรับที่คุ้นเคยกับการครองเกมการใช้ร่างกายบทขยี้คู่แข่งกลับต้องเจอกับแนวทางที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงพวกเขาไม่เพียงต้องรับมือกับความเร็วและความกล้าได้กล้าเสียของบอลอาเซียนแต่ยังต้องต่อสู้กับกติกาที่ถูกบังคับใช้อย่างเข้มข้น ตั้งแต่นาทีแรกของเกมบอลอาเซียนเปิดฉากด้วยความดุดันการเพรสซิ่งสูงทำให้ทีมอาหรับแทบตั้งเกมไม่ติดกองหลังต้องรีบเคลียร์บอลทิ้งหลายครั้งกองกลางโดนไล่บีบจนเสียบอลในพื้นที่อันตรายเสียงฮือฮาจากแฟนบอลดังขึ้นทุกครั้งที่นักเตะอาเซียนสลายเข้าแย่งบอลอย่างแม่นยำจังหวะเหล่านี้ไม่ใช่การเล่นนอกเกมแต่คือการเข้าบอลที่ถูกจังหวะถูกกติกาและเต็มไปด้วยพลังทำให้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มเสียความมั่นใจอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเกมดำเนินไปความกดดันยิ่งเพิ่มสูงขึ้นนักเตะอาหรับเริ่มแสดงอาการหงุดหงิดมีการโต้เถียงกับกรรมการบ่อยครั้งทุกการตัดสินกลายเป็นประเด็นร้อนในสนามแต่กรรมการเกาหลียังคงยืนหยัดในแนวทางของตนเองไม่มีการอ่อนข้อไม่มีการปล่อยผ่านเกมดำเนินไปอย่างเข้มข้นและยุติธรรมในแบบที่หลายคนไม่คุ้นเคย สิ่งนี้ทำให้บอลอาเซียนยิ่งได้เปรียบเพราะพวกเขาเตรียมตัวมาดีทั้งร่างกายจิตใจและแทคติก ความโหดของบอลอาเซียนไม่ได้มีแค่การปะทะแต่ยังรวมถึงการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วการเล่นเป็นทีมที่มีวินัยและการเปลี่ยนจังหวะเกมอย่างฉับไวจากรับเป็นรุกในพริบตาเดียวลูกสวนกลับแต่ละครั้งเต็มไปด้วยอันตรายกองหลังอาหรับต้องวิ่งไล่ตามอย่างหนักหลายครั้งถึงกับเสียตำแหน่งเปิดช่องว่างให้แนวรุกอาเซียนได้ยิงแบบจะแจ้งเสียงแฟนบอลอาหรับเริ่มเงียบลงแทนที่ด้วยเสียงอุทานด้วยความตกใจ จุดเดือดของเกมเกิดขึ้นเมื่อการปะทะหนักในแดนกลางทำให้นักเตะอาหรับล้มลงท่ามกลางความวุ่นวายกรรมการเกาหลีเข้ามาควบคุมสถานการณ์อย่างเด็ดขาดแจกใบเหลืองทันทีโดยไม่ฟังคำอธิบายเสียงโห่จากม้านั่งสำรองดังสนั่นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับยิ่งทำให้เกมเข้าทางฝั่งอาเซียนนักเตะอาหรับเริ่มเล่นด้วยความระมัดระวังมากขึ้นกลัวการโดนลงโทษส่งผลให้ความดุดันที่เคยเป็นจุดแข็งลดลงอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกันนักเตะอาเซียนกลับยิ่งเล่นด้วยความมั่นใจพวกเขารู้ว่าหากเล่นตามแผนรักษาวินัยและไม่หลุดอารมณ์เกมจะอยู่ในมือทันทีการเคลื่อนที่แบบไม่มีบอลการซ้อนตำแหน่งและการช่วยกันเล่นเป็นทีมกลายเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นทุกนาทียิ่งเกมยืดเยื้อความได้เปรียบก็ยิ่งเทมาทางฝั่งอาเซียน เสียงกรีดร้องของแฟนบอลอาหรับเริ่มดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงเชียร์หากเป็นเสียงแห่งความอัดอั้นทุกครั้งที่ทีมรักเสียบอลง่ายๆหรือโดนเพรสซิ่งจนต้องถอยลงไปตั้งรับลึกภาพเหล่านี้ถูกถ่ายทอดไปทั่วโลกพร้อมกับคำถามมากมายว่าเกิดอะไรขึ้นกับยักษ์ใหญ่จากตะวันออกกลางและเหตุใดบอลอาเซียนถึงพัฒนามาไกลถึงเพียงนี้ ครึ่งหลังของเกมคือบทพิสูจน์ที่แท้จริงความฟิตของนักเตะอาเซียนยังคงเต็มเปี่ยมพวกเขาวิ่งไม่มีหมดไล่ไม่มีหยุดในขณะที่ฝั่งอาหรับเริ่มแสดงอาการล้าช่องว่างในเกมรับเริ่มปรากฏชัดการตัดสินใจช้าลงเพียงเสี้ยววินาทีกลับนำไปสู่สถานการณ์อันตรายหลายครั้ง กรรมการเกาหลียังคงควบคุมเกมอย่างใกล้ชิดทุกจังหวะฟาวล์ถูกเป่าอย่างชัดเจนทำให้เกมไม่หลุดออกนอกกรอบ ความอันตรายของบอลอาเซียนไม่ได้จำกัดอยู่แค่เกมนี้แต่มันคือสัญญาณเตือนถึงทุกชาติในเอเชียนคัพว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมรองบอลอีกต่อไป การพัฒนาที่ต่อเนื่องการลงทุนในระบบเยาวชนการยกระดับลีกภายในประเทศและประสบการณ์จากการแข่งขันระดับนานาชาติทำให้ทีมอาเซียนมีความแข็งแกร่งรอบด้านพวกเขาไม่กลัวชื่อชั้นไม่เกรงกลัวความกดดันและพร้อมสู้กับทุกทีมอย่างเท่าเทียม เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นภาพนักเตะอาหรับทรุดตัวลงกับพื้นกลายเป็นภาพจำของค่ำคืนอันโหดร้ายในขณะที่ฝั่งอาเซียนฉลองด้วยความภาคภูมิใจนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามแต่คือชัยชนะทางความคิดและศักดิ์ศรีของภูมิภาคเสียงวิจารณ์จากสื่ออาหรับเริ่มถาโถมบางส่วนโทษกรรมการบางส่วนยอมรับว่าบอลอาเซียนพัฒนาไปไกลเกินคาด กระแสในโลกออนไลน์ระอุทันทีคลิปจังหวะปะทะการตัดสินของกรรมการเกาหลีและการเล่นที่ดุดันของบอลอาเซียนถูกแชร์อย่างรวดเร็วความเห็นแตกออกเป็นสองฝ่ายแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือบอลอาเซียนไม่ใช่ทีมที่ใครจะมองข้ามได้อีกต่อไปพวกเขาเล่นด้วยหัวใจด้วยวินัยและด้วยความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับยักษ์ใหญ่ เหตุการณ์ครั้งนี้จะถูกจดจำในประวัติศาสตร์เอเชียนคัพในฐานะเกมที่ทำให้ทั้งทวีปต้องหันมามองบอลอาเซียนใหม่ทั้งหมดจากทีมที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงไม้ประดับกลายเป็นคู่แข่งที่อันตรายและคาดเดาไม่ได้เสียงกรีดร้องของแฟนบอลอาหรับในคืนนั้นจึงไม่ใช่แค่เสียงแห่งความผิดหวังแต่คือเสียงยอมรับโดยกลายๆว่ายุคสมัยได้เปลี่ยนไปแล้ว และจากวันนี้เป็นต้นไปทุกทีมที่ต้องเจอกับชาติอาเซียนในเอเชียนคัพคงไม่มีใครกล้าประมาทอีกต่อไปเพราะพวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าบอลอาเซียนโคตรโหดโคตรอันตรายและพร้อมจะทุบทุกความเชื่อเดิมๆให้พังยับเยินบนเวทีเอเชียอย่างแท้จริง